สิ่งที่นักลงทุนต้องติดตามในตลาดสัปดาห์นี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น วันหยุด วันประธานาธิบดี ผลประกอบการวอลมาร์ท บันทึกการประชุมเฟเดอรัลรีเซิร์ฟ ตัวเลข Housing Start ผลประกอบการของอาลีบาบา คาวาน่า ริเวียน โดย Investopedia และสำนักข่าวบารอน เผยแพร่เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2025 เวลา 5 นาฬิกา ตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ตลาดหุ้นและตลาดพันธบัตรจะปิดทำการในวันจันทร์เนื่องในวันหยุด วันประธานาธิบดี ผลประกอบการของ Walmart ถูกคาดหมายว่าจะเป็นจุดเด่นของสัปดาห์นี้ นอกจากนี้บริษัทอีคอมเมิร์ซของจีนที่ซื้อขายในสหรัฐ อย่างอาลีบาบาและไป่ตู้ก็มีกำหนดรายงานผลประกอบการเช่นเดียวกับผู้ค้ารถยนต์มือสองออนไลน์คาวาน่าและผู้ผลิตรถยนต์ EV Rivian Automotive นักลงทุนกำลังจับตาดูบันทึกการประชุมจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินแบบเปิดของ Federal Reserve ในเดือนมกราคม ขณะที่ตารางการปราศรัยของเจ้าหน้าที่เฟดในสัปดาห์นี้ รวมถึงประธานเฟดแห่งฟิลาเดลเฟียแพทริกฮักเกอร์ และประธานเฟดแห่งซานฟรานซิสโกแมรี่ดาลียังมีข้อมูลเกี่ยวกับภาคที่อยู่อาศัยหลายตัวที่จะประกาศในสัปดาห์นี้ ควบคู่ไปกับข้อมูลภาคการผลิต และข้อมูลความเชื่อมั่นผู้บริโภค สัปดาห์สั้นที่มีวันหยุด บันทึกการประชุม FOMC คำปราศรัยของเจ้าหน้าที่เฟดและข้อมูลภาคที่อยู่อาศัย ตลาดหุ้นและตลาดพันธบัตรจะปิดทำการในวันจันทร์เนื่องในวันหยุด วันประธานาธิบดี วันพุธจะมีการเผยแพร่บันทึกการประชุมเฟเดอรัลรีเซิร์ฟประจำเดือนมกราคม ซึ่งจะเผยให้เห็นการอภิปรายเบื้องหลังการตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิม และอาจให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยในอนาคต หลังจากประธานเฟดเจอโรมพาวเวลได้ให้การต่อสภาคองเกรสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังมีเจ้าหน้าที่เฟดคนอื่น ๆ ที่มีกำหนดการปราศรัยในสัปดาห์นี้ ได้แก่ประธานเฟดแห่งฟิลาเดลเฟียแพทริกฮาร์เกอร์ ประธานเฟดแห่งซานฟรานซิสโกแมรี่ดาลี ประธานเฟดแห่งชิคาโกออสตันกูบี และประธานเฟดแห่งเซนต์หลุยส์อัลแบโต มูซาเลม ข้อมูลหลายส่วนเกี่ยวกับตลาดที่อยู่อาศัยจะถูกเปิดเผยรวมถึงข้อมูลยอดขายบ้านมือสองประจำเดือนมกราคม ซึ่งเคยลดลงสู่จุดต่ำสุดในรอบ 30 ปี เมื่อช่วงปลายปี 2024 ขณะที่การสำรวจความเชื่อมั่นผู้สร้างบ้านในวันอังคารจะมีขึ้นในช่วงที่ภาคการก่อสร้างที่อยู่อาศัยแสดงสัญญาณบวกเกี่ยวกับธุรกิจในปี 2025 ส่วนตัวเลข Housing Start ซึ่งกำหนดประกาศในวันพุธจะบ่งชี้ถึงอัตราการก่อสร้างที่อยู่อาศัย การเผยแพร่ผลสำรวจขั้นสุดท้ายประจำเดือนกุมภาพันธ์ว่าด้วยความเชื่อมั่นผู้บริโภคมีขึ้นในช่วงที่ความกังวลด้านเงินเฟ้อยังคงกดดันผลสำรวจเบื้องต้นเมื่อต้นเดือน นักลงทุนยังเฝ้าจับตาการสำรวจภาคการผลิตในระดับภูมิภาค ผลเบื้องต้นของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อประจำเดือนกุมภาพันธ์ และข้อมูลผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ วอลมาร์ทและบริษัทอีคอมเมิร์ซของจีนเป็นจุดเด่นในปฏิทินบริษัทสัปดาห์นี้ วอลมาร์ทมีกำหนดรายงานผลประกอบการในวันพฤหัสบดี โดยบริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่ยังคงเดินหน้ารักษาโมเมนตัมหลังจากรายงานในไตรมาสก่อนหน้านี้ที่เอาชนะประมาณการของนักวิเคราะห์ทั้งในส่วนของรายได้ และกำไรผลงานที่แข็งแกร่งของวอลมาร์ทมาจากรายได้อีคอมเมิร์ซที่เพิ่มขึ้น 27%และรายได้จากโฆษณาที่เพิ่มขึ้น 8% ซึ่งรายงานนี้เกิดขึ้นในช่วงที่คู่แข่งอย่าง Amazon เพิ่งออกประมาณการยอดขายที่ต่ำกว่าคาด อาลีบาบายักษ์ใหญ่ด้านอีคอมเมิร์ซของจีนที่ซื้อขายในสหรัฐก็มีกำหนดเปิดเผยผลประกอบการเช่นกันมีรายงานว่า บริษัทกำลังร่วมมือกับ Apple เพื่อพัฒนาฟีเจอร์ Apple Intelligence สำหรับ iPhone ในประเทศจีน โดยในไตรมาสก่อนหน้าบริษัทมีกำไรสูงกว่าที่คาดแต่รายได้ไม่เป็นไปตามเป้า ส่วนไป่ตู้บริษัทค้นหาทางอินเทอร์เน็ตของจีนกำหนดรายงานในวันอังคาร HSBC Holding มีกำหนดรายงานในวันพุธหลังธนาคารจากอังกฤษแห่งนี้เคยรายงานรายได้เติบโต 5%และประกาศแผนซื้อหุ้นคืนเพิ่มเติมอีก 3,000 ล้านดอลลาร์ Arista Network คาดว่าจะรายงานผลในวันอังคารหลังผู้ให้บริการเครือข่ายคลาวด์นี้เคยทำกำไรสูงกว่าที่คาด แต่มีอัตรากำไรขั้นต้นลดลงในไตรมาสก่อน Cadence Design System ซึ่งเป็นบริษัทให้บริการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์มีกำหนดรายงานผลหลังจากบริษัทได้ปรับเพิ่มแนวโน้มกำไรทั้งปี และรายงานว่ารายได้เติบโต 19%ในไตรมาสก่อน ด้าน Analog Devices ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ก็อยู่ในรายชื่อบริษัทที่จะรายงานผลประกอบการในสัปดาห์นี้เช่นกัน คาวาน่าผู้ค้ารถมือสองทางออนไลน์มีกำหนดรายงานผล ซึ่งมีประเด็นที่บริษัท Hindenburg Research ออกมาโจมตีว่าการฟื้นตัวของบริษัทในปี 2024 เป็นแค่ภาพลวงตา เพราะการขายสินเชื่อซับไพรม์ให้บุคคลที่ 3 ที่ไม่เปิดเผยชื่อ ส่วนริเวียนผู้ผลิตรถยนต์ EV มีกำหนดรายงานผลในวันพฤหัสบดี หุ้นจีนปรับตัวสูงขึ้นแม้มีภาษีและปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์จะขึ้นต่อเนื่องได้หรือไม่ โดยสำนักข่าวบารอนเผยแพร่เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2025 เวลา 3 นาฬิกา ตามเวลาในสหรัฐ หุ้นจีนกำลังปรับตัวสูงขึ้น แม้มีรายการปัญหามากมายในเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก โดยรัฐบาลสหรัฐได้กำหนดภาษี 10%สำหรับสินค้าจากจีนทั้งหมด และกำหนดอัตราภาษี 25%สำหรับการส่งออกสตีลและอลูมิเนียม ขณะที่การแข่งขันทางทหารและยุทธศาสตร์ระหว่างจีนกับสหรัฐกำลังทวีความเข้มข้น และยังมีความไม่พอใจเกี่ยวกับนโยบายภายในประเทศด้วย แล้วอะไรอยู่เบื้องหลังความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ดีขึ้น เมื่อความคาดหวังมีน้อยก็ไม่ต้องใช้ปัจจัยบวกมากในการขับเคลื่อนตลาด และนั่นอาจเป็นสิ่งที่จีนได้เห็นตั้งแต่ต้นปีนี้ iShares จีน Large Cap ETF ปรับตัวขึ้น 11.4%สู่ระดับ 34.80 ดอลลาร์ และ Alibaba Group ที่เป็นเสมือนตัวแทนหุ้นจีนสำหรับนักลงทุนในสหรัฐปรับตัวขึ้น 43%มีเพียงปัจจัยไม่กี่อย่างที่เคยทำให้นักลงทุนกังวลก่อนหน้านี้ที่ลดลงไป แต่สถานการณ์เลวร้ายที่สุดยังไม่เกิดขึ้น อย่างน้อยก็ในตอนนี้ถึงแม้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยขู่จะเก็บภาษี 60%สำหรับสินค้าจากจีนทั้งหมด แต่มาตรการที่ออกมาในช่วงแรกกลับเข้มงวดกว่าในบางประเทศอื่น ๆ และการเก็บภาษี 10%สำหรับสินค้านำเข้าจากจีนที่รัฐบาลระบุ โดยอ้างถึงการไหลเวียนของเฟนทานิลนั้นน้อยกว่าที่ตลาดคาดการไว้มาก ยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีการเก็บภาษีเพิ่มโดยรัฐบาลจะรายงานกลับมาถึงการปฏิบัติตามข้อตกลงการค้าเฟสวันของจีน ซึ่งทำขึ้นในสมัยแรกของทรัมป์ภายในวันที่ 1 เมษายนนอกจากนี้ยังมีปัจจัยเรื่องการใช้มาตรการภาษีตอบโต้เท่าเทียมกันที่เรียกเก็บในอัตราเท่ากับที่ผู้อื่นเรียกเก็บจากสหรัฐด้วย แต่บรรดานักวิเคราะห์กล่าวว่าใน2สัปดาห์แรกของทรัมป์ได้ตอกย้ำความคิดที่ว่าเขาเป็น deal maker in chief อย่างแท้จริง เปิดโอกาสให้ปักกิ่งมีที่ว่างในการขยับปรับกลยุทธ์เพื่อป้องกันภาษีแบบเดียวกับที่บางประเทศทำได้จนถึงตอนนี้ การทำข้อตกลงอาจรวมถึงแผนสำหรับ TikTok และข้อตกลงในการซื้อสินค้าจากสหรัฐเพิ่มเติม หรือการสร้างโรงงานผลิตในสหรัฐ หลุยส์วินเซนต์กาฟผู้ร่วมก่อตั้งเก็บคานรีเสิร์ชได้เขียนไว้ในบันทึกถึงลูกค้าว่า ปักกิ่งอาจถึงขั้นรับมือกับข้อร้องเรียนล่าสุดของทรัมป์ที่บอกว่าจีนควบคุมคลองปานามา โดยที่กลุ่มธุรกิจ CK Hutchison ซึ่งตั้งอยู่ในฮ่องกงถือครองสิทธิ์ในท่าเรือสำคัญบางแห่งตลอดเส้นทาง เมื่อประมวลรวมแล้วกราฟชี้ว่ามีการเปลี่ยนไว้ ในหมู่ลูกค้าชาวสหรัฐที่ก่อนหน้านี้มองจีนในแง่ลบอย่างมากในบันทึกของเขาเขาให้เครดิตส่วนหนึ่งกับความสำเร็จของดีปซีกที่ช่วยเปิดเผยความก้าวหน้าด้านอื่นของจีนตั้งแต่ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของผู้ผลิตรถยนต์ BYD ไปจนถึงเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 6 ของจีน และอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์ที่กำลังเติบโต ไม่ได้หมายความว่าจีนหลุดพ้นจากปัญหาแล้ว เขาเขียนไว้ อย่างไรก็ดีเป็นครั้งแรกในรอบนานมากที่นักลงทุนส่วนใหญ่ที่ผมได้พบระหว่างเดินสายอยู่ในสหรัฐดูเปิดใจกับแนวคิดที่ว่าตลาดกระทิงของจีน ซึ่งกำลังขยายไปแทบทุกภาคส่วน และได้รับแรงหนุนจากข่าวเชิงบวกเกี่ยวกับเทคโนโลยีภาคยานยนต์ ภาคพลังงานภาคการเงินและอื่นๆนั้นอาจเดินหน้าต่อไปได้ อาลีบาบามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยราคาหุ้นได้อานิสงส์จากความสำเร็จของดีปซีกและได้รับแรงหนุนอีกครั้งในสัปดาห์นี้หลังจากประธานโจเซฟชัยกล่าวว่า Apple จะนำเทคโนโลยี AI ของอาลีบาบาไปใช้ในโทรศัพท์ของตน การตัดสินใจดังกล่าวเป็นการยืนยันถึงศักยภาพด้าน AI ของอาลีบาบาอลิเซียยับนักวิเคราะห์จากซิตี้เขียนไว้ โดยเธอคาดว่าอาลีบาบาจะได้แรงหนุนจากผู้พัฒนาแอปที่อัปเกรด หรือเปิดตัวแอปที่ใช้ AI บน iPhone และเลือกใช้บริการแชทบอทเควนของอาลีบาบาและอาลีคลาวด์เป็นโมเดลหรือผู้ให้บริการคลาวด์ของตน แม้ราคาหุ้นจะปรับขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีเธอยังคาดว่าจะมีโอกาสเติบโตต่อไป โดยตั้งเป้าหมายราคาไว้ที่ 138 ดอลลาร์เทียบกับระดับปัจจุบันที่ 122.40 ดอลลาร์ นอกเหนือจากกระแส AI แล้ว นักวิเคราะห์บางรายยังเห็นสัญญาณความหวังในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนท่ามกลางรายงานโดยบลูมเบิร์กว่าทางการอาจช่วยพยุงจีนแหวน ซึ่งถูกมองว่าเป็นผู้พัฒนาภาคเอกชนที่บริหารงานได้ดีมาโดยตลอดการขาดทุน 45 พันล้านหยวน และภาระหนี้ที่ครบกำหนด 30 พันล้านหยวนในปีนี้ สะท้อนว่าการฟื้นตัวยังเป็นไปอย่างไม่ราบรื่นแม้เข้าสู่ปีที่ 4 ของภาวะชะลอตัวในภาคอสังหาริมทรัพย์ การอุ้มธุรกิจน่าจะเป็นสัญญาณบวก โดยเฉพาะหากปักกิ่งประกาศชัดว่าจะจัดการปัญหาหนี้ของผู้พัฒนาอย่างรวดเร็ว และเป็นระบบช่วยเหลือบางรายควบรวมบางรายเคลียร์ตลาด และอาจสร้างสถาบันบริหารหนี้เสียขึ้นเพื่อรับมือกับสินทรัพย์ด้อยคุณภาพดันแคนริกลีหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ด้านจีน ของ Pantheon Macroeconomics กล่าว ผ่านอีเมลเขาคาดว่าปักกิ่งจะยังคงเดินหน้าสนับสนุนตลาดอสังหาริมทรัพย์และตลาดหุ้น เมื่อรวมการสนับสนุนนี้เข้ากับโอกาสที่สถานการณ์ด้านการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐจะไม่เลวร้ายที่สุดในระยะใกล้ และกระแสความตื่นตัวใน AI จึงอาจเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่พร้อมปรับพอร์ตอย่างรวดเร็วเพื่อกลับเข้าถือหุ้นจีนอีกครั้ง ข้อพึงระวังประการหนึ่ง การพึ่งพาการส่งออกมากเกินไปของจีนในโลกที่กำลังปกป้องการค้ามากขึ้น รวมถึงการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงกับสหรัฐ และเศรษฐกิจที่เต็มไปด้วยหนี้ซึ่งผู้นำอย่างสีจิ้นผิงได้รวมศูนย์อำนาจมากขึ้นจะเป็นตัวจำกัดศักยภาพในระยะยาว เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ